โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง ผักเยอะแยะมากมายเลยครับผม มาแซ่บๆกับจารย์สุขได้เลยครับ นี่ครับปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวจะใส่ ผ้าโตกเลยพี่น้อง ปลาไซส์บิ๊กเลยอ่ะ จะกินยังไงหมดเนาะบัดนี้ กินปลาตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเลิกค่ำมา เลิกงานมาก็ค่ำแล้วครับ6 โมงทุกวันนี้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เรามากินข้าวด้วยกันเนาะ มากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผมวันนี้นึ่งปลาตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนนะครับผม ต้องช้อนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นปลามันจะหักเพราะว่าเรานึ่งสุกมากเลยพี่น้อง ระวังน้ำร้อนมากนะ แบ่งนิดนึง นะครับว่า แบ่งนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวมากินด้วยกันนะพี่น้อง เด็ดมากเลยอ่ะโอ้โหมีแจ่วด้วย แจ่วปลาร้าด้วยพี่น้อง ของชอบจารย์สุขเลยเนี่ย แจ่วปลาร้าด้วย แจ่วปลาเด็กปลาร้าด้วยโอ้โห แซ่บอีกแล้ว มาพี่น้องมากินด้วยกันเลยครับผม นี่โอ้โห แจ่วปลาร้าแล้วก็ปลาสวยๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมมากินข้าวกับจารย์สุขเนาะ กินข้าวกับนึ่งปลาครับแล้วก็ผัก นึ่งครับมีมะเขือ แล้วก็ผัก กาดนะครับผมแล้วก็แจ่วปลาแดกปลาร้ากินกับข้าวเหนียวด้วยพี่น้องเนี่ย คู่ข้าวเหนียว ห่อเล็กนิดเดียวครับ ไม่เป็นไร ห่อเล็กก็อร่อยเหมือนกันครับผม กล่องข้าวน้อยข้าวแม่นะครับผม ขออนุญาตโซยเลยนะครับผม โอ้ยช่วงนี้เมนูปลานะครับเพราะว่าปลาเหลือนะครับผม ทีมงานมาฝาก หมักไว้ตั้ง2 คืนอ่ะพี่น้อง นัวกำลังดีเลย ถ้าจะนึ่งเนี่ยต้องหมักอย่างนี้แหละครับ2 คืน อร่อย นะครับผม ขออนุญาตจำอย่างนี้เลยนะ เกลือปลาเล็กตาม ห่อเดียวสงสัยไม่อยู่แน่ข้าวเหนียวพี่น้อง ขออนุญาตใช้ช้อนนะพี่น้องร้อนมากเลยอะ แล้วก็น้ำจิ้ม เมนู มื้อเย็นที่แสนอร่อย เนื้อเน้นๆเลยอ่ะ สุดยอดเลย มามามากินข้าวตาหอย แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอลำลาเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ